สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชมช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ มาค่ะ FC ทำกับข้าวมื้อเย็นกัน จะแกงหน่อไม้นะ แกงหน่อไร่นะคะ ลุงเสือหามาให้แม่ต้มเรียบร้อยในหม้อ แม่ทุบต้มเรียบร้อยโผนแกงหน่อไร่ เห็ดเพื่อนบ้านเอามาให้นะคะ มาฝากนะคะ เพราะฉะนั้นแอดจะแกงเสร็จแล้วจะตัก แบ่งไปให้เพื่อนบ้านด้วยนะ ระหว่างรอข้าวสุกนะคะ ไปดูแม่ทำอะไร ย่าพาเฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดหยังยาย
หาส้มผัก
บ้าเอ้ย
มาแปะ นี่ผักแป้น
ส้มผัก ผักดอง ผักแป้นดองนะคะ FC
แซ่บ
เป็นละบ่
เป็นแล้ว ปลูกไว้ ทั้งหมดเอาไปก็กินมา
ให้ไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่บาตรไปวัดแน่ แล้วก็แบ่งไปให้อันลุงพลป้าแตน แล้วก็ทีมงาน YouTube
มันเป็นแล้ว
กินกันที่จำปาดงนะคะ เออ มันส่งเอาใส่ตู้ไว้ มื้อเดียวก็เบิดจังซี่หั่น ทีมงานเขาเจ้าหลาย เขาเจ้าเฮ็ดอันนี้พอดี เตรียมนั้นเอาไปให้เขาเจ้ากิน เอาไว้กินเจ้าของนำ ไปวัดนำ ซื้อจักบาทนี่ผักแป้นนี่
30
ซื้อ 30 ข้อยสิเอาไปกินนำถุงหนึ่ง ไปกินที่ทำงานพรุ่งนี้
กินกับป่นแซ่บ
บ่ บรรยากาศหน้าบ้านนะ โพะแล้วนอนบ่
ก็นอนตัว เช็ดแล้ว ถ้าว่าบ่เช็ดก็บ่เช็ดแล้วเนาะ
เอาก็เช็ดแล้วเด้ วังแลงน่ะ วัง 4 โมงน่ะ ป้าออนเช็ดโตให้ ทาแป้งให้เรียบร้อยแล้ว หุงข้าวอยู่ เดี๋ยวอันป้าออนแล้วสิแกงบ่
อยากกินอันตัวเก่ามันยังเหรอ มันเฮ็ดไว้นั่นแหละ ให้แล้วถ่าเอาแหละ
หุงข้าวอยู่ เดี๋ยว ข้อยคั่วเรียบร้อยแล้วปลาก็ได้ ว่าอยากปลาช่อนตัวใหญ่ๆ ซื้อมาตัวหนึ่ง เกือบโล จักเราสิเฮ็ดจังใดบ่นี่ ป้าออนเราสิเฮ็ดเองดอก แนวกินโพะ เฮาสิมีหน้าที่เฮ็ดแนวกิน สมาชิกในบ้าน วันนี้จะแกงหน่อไร่นะคะ ใส่ปลาช่อน ใส่เห็ดนางฟ้านะคะ ป้าออนไปเกลือหมูอยู่ เดี๋ยวเราก็มาเฮ็ด ข้อยคั่วเรียบร้อยแล้ว คั่วให้เรียบร้อยแล้ว ทำเป็นแว่นเป็นแว่นแล้ว หมูก็ซื้อมาไว้ให้แล้วในตู้เย็นนะเด้อ ผักเพิก เพียบ
เออเพิ่นเฮ็ดอยู่ดอกยังมาแซว
เออให้ป้าออนเฮ็ดก่อนป้าออนไปทำงานก็ทำกับข้าวไว้ให้พ่อ
เนาะ
แม่น
ทอดไปค่ะ
ซื้อมาเบิดแล้วที่สั่งไปนะ บ่ให้ใส่หลายเด้น้ำมันนั่น
แล้วบอกแล้วลูก รีบบ่ได้
ผัดผักรวมก็ซื้อมาให้แล้ว เป็นสูตรไว้ผัดกิน นมก็ซื้อมา มาชงกินเอา โอ้เดี๋ยวไปเอานมมาให้เบิ่งกัน นมซื้อนมมาวะ
ยังนมแบบต้ม
เออนมแบบทรงไปเอาไปให้เราเบิ่ง ซื้อนมมาตอน กินแบบทรงเอา มื้อยามมื้อละเทื่อยามมื้อเช้า
นม
ข้างข่อยนี่ล่ะ
แบบส้มของอีหล่าน้องแม่น
บ่ใส่ตู้ไว้นี่ เขาบ่ได้ให้ใส่ตู้เย็น เอาไว้ส่งกินนี่ทางใต้นี่เบะเอามาเบิ่งเขาสิบอกว่าส่งใดแต่ให้ป้าออนเราส่งยามมื้อเช้ากินมื้อละเทื่อ มี FC แนะนำมาแล้วก็เพื่อนที่ทำงาน เขาก็ชงให้พ่อกินแบบนี้ อีหยังอันนี้ อ่านอยู่ยาย
ไม่อ่านบ่ได้แล้วนะตัวอังกฤษ
เอาอ่านอยู่อ่านอยู่ เอา
ตัวอังกฤษ
นางพยาบาลตัวอังกฤษก็อ่าน หาหม่องภาษาไทยอ่านอยู่ เอนชัว เอนชัวนมเอนชัว
นั่นล่ะ
ส่งกิน นี่มันสิบอกอยู่ว่าส่งจังใดจังใดมันเป็นอาหารเสริม มีประโยชน์ทุกอย่างบ่ให้กินแล้วนมอันน่ะ
นมอันใด
ปลาตาซอยบ่ต้องกินดอกมันหวานโพดเขาให้กินตัวนี้เอา
บ่
ส่งเดี๋ยวจังศึกษาว่าส่งใด
นมคือนมนิดหน่อยเนาะ
ใส่เห็ดลงไปนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตั้งแต่แรก แกงหน่อไม้ ใส่ปลาช่อน ใส่เห็ด นางฟ้า เรียบร้อยนะคะ สุกแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ FC
ลูกหากินเด็กคนนั้น
ฮะ ใส่กบอยู่บ่ทุกมื้อนี่
เขาต้องปิดลงใส่อยู่
บ่แม่เท เอาแกงหน่อไม้มาส่ง เอานี่ ไอ้ปาก เอาถ้วยมาเทใส่ กินแล้วบ่เขา เอา มันบ่หลายอะ กินนำกัน อันนี้เอาไปเทใส่เลย เออ จังเอานี่มาคืนข่อย โอ้ ละเฮ็ดเวียก
ยังแม่นเนาะ อีพามาเบิ่งเฮินหก
บ่ เออ บุ้ย
นี่ละบอลไปเอ็ดมึง
เออ
ต้องล้างกันนะ
บ่ต้องล้าง มันสิซังกัน บ่แซ่บก็กินโลดเด้อแม่เท
มื้ออื่นจะไปเล่นนำเพิ่น
จ้า เจ้าไปเล่นนำลาวเนี่ย อีเบะน่ะ ไปเล่นเป็นหมู่แล้วเนี่ย เออ จ้า จ้า อู้ เฮือนเพิ่นกว้าง รู้ทาง
กว้าง มีแต่ผู้อยู่
รู้ทางอยู่
เออ อยู่ผู้เดียว
เออ เออ บ่ผู้เดียวดอก มีลูกอยู่นำอยู่ เมือก่อนเด้อ จ้า ปลาแดกบ่คักปานใดแม่เท อยากเป็นสาม หน่อไร่นะคะ ลุงเสือไปหามาให้เบะ เพื่อนบ้านก็เอาเห็ดแบ่งไปให้ใส่ ก็เลยเอามากินด้วยกัน แบ่งมาให้ยาย เดี๋ยวแอดเดินกลับ เดินมาไม่ได้ขี่รถมา อันนี้สถานีอนามัยนะคะ นี่ เท่าไหร่ ประมาณ 100 เมตรนะคะ จากบ้านแอดมาถึงบ้านของยายนะคะ ปกติยายจะไปวัดกับแม่ทุกวัน
แซ่บบ่ นัวบ่
ขมถืกปากอีเบะขนาดเลย
เออ ต้มปลาใส่ผักขี้ขมให้กินได้มื้อนี้ สูตรฝีมือป้าออน
เบิ่ง
ต้มใส่ซอส
ปลาช่อนใส่ผักขี้ขม
เออ
ซดน้ำโกกๆ
เออ
เบ้ย เป็นตาแซ่บเลย ทางเฮาใส่แกงหน่อไม้มุ่นเบิดละเบ้ย
อันนี้คือสูตรเฮาเลยแหละ
ไป เฮาก็แต่งมากินข้างๆ เรานี่ล่ะ กินข้าวพร้อมกันโลด
ใส่
เดี๋ยวสิไปนั่งกินอยู่พุ่นบ่
เอามานี่
เออ เอามากินใกล้ๆ โพดนี่
พอได้กินแล้ว
แม่
โอ้ย บ่ได้ให้กินแล้ว
เอาผ้าขนหนูมาไว้ให้พ่อเช็ดปากหน่อยไป
เรียบร้อย มื้อค่ำค่ะ เอฟซี มาเด้อ ส้มผักแป้น แกงหน่อไม้ ใส่ปลาช่อน
ข้าวเจ้าแล้วมันย่อยง่าย ข้าวเหนียวนี่
มา ย่าพา ปู่ผ่องก็กินมุมนี้ นั่งกินอ้างกันอยู่นี่ล่ะ มุมไผมุมมัน กินข้าวพร้อมกันแต่คนละเมนูนะคะ
มาเด้อ เอฟซีเอ้ย แกงหน่อไม้กับส้มผัก
โอ้ เฮาสิหาโต๊ะแบบอีโพนะ มานั่งห้องกินเบะ เฮาก็สิหาโต๊ะแบบพ่อใหญ่พองมานั่งห้องกินด้วยกัน
จะสบาย
เออ บ่ต้องก้มแฮง เออ แม่นแม่นความ
ผัดหมูใส่ผักใส่เห็ด โอ้ย เครื่องผัดนางแหม่มซื้อมา ผัก มีแต่ผักปลอดสารทั้งนั้นเลย
โอ้ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย กัดบักพริกไปสองหน่วยแล้ว ส้มผักแป้น น้ำคือเขียวดีแท้ มาเด้อค่ะ เอฟซี กินข้าวนำค่ะ พูดก็อิ่มแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย เจ็บแข้วจะมากิน
ฮะ จะได้พาไปถอนแข้วละบาดนี้ นี่พ่อก็ทานข้าวอิ่มแล้วนั่งเล่นก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปนอนนะคะ นั่งย่อยก่อน
แข็งมือโอ้ซัก